สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของหลวงปู่เด้อนะครับหลวงปู่นี่เป็นเลขที่น้าทิดเอามาให้เด้อนะครับหลวงปู่ก็เลขค่อนข้างจะแม่นคือกันนะครับวันนี้หลวงปู่ ว่ามีคนมาเขียนให้เลยนะครับ เป็นเลข สามตัวสี่ตัวเนาะเป็นเลขตัวใดก็ลองไปติดตามในทางเลขเพื่อนบ้านฟังเล่าวของหลวงปู่ น้าทิดเอามาฝากครับ อ่าสวัสดีครับน้าทิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
นี่ไป มันนี่เป็นเลขของเปียวน้ำหลวงปู่เพิ่นเนาะอืม
ครับ โอ้มันได้เรียกหลวงปู่มาให้
เสียดายอยู่วัน
เอฟซี ป่ะ
แม่นขอให้น้ำหลวงปู่มาให้ เอฟ ซี เพิ่น
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีดอกเมื่อคืนว่าซั่น
อืม
อืมก็ฝันว่าไอ้เว้าเรื่องความฝันของเพิ่นเลยเนาะ
ครับผม
อืม เพิ่นก็ฝันว่าคนมันเขียนเลขให้ แปด แปดศูนย์ศูนย์สี่ก็บอกว่าซั่นแหละลองมึงอีเด้อเราบอกนะ
เพิ่นบอกว่าอาจารย์ว่าให้อิหยัง
ปกะ <coughs> แล้วหลวงปู่ก็มันก็สิมีแล้วสตาร์ก็พัฒนาไปซะแล้วหลวงปู่
ของเราแล้วรักเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นก็ว่าลองเบิ่งอีเด้อ
อันนี้
อาโศกอาหมานก็ว่าน่ะ
อืม เออ โอ้อาทิตย์เนาะอาทิตย์หลวงปู่เด้อ เออ
บ่เอาของหลวงปู่เพิ่นบ่ต้องเอาของข่อยดอก
บ่มาซื้อซื้อซื้อนะ ซื้อหัวคลิป
โอ้ ซื้อขึ้นนะอืม
ซื้อหัวคลิปมานะ
แม่
วงเล็บหลวงปู่นะ นี่วันที่อะไรเป็นตัวยี่สิบแปดป่ะ
อืม
ยี่สิบแปด
อืม ไปแต่เช้าเลยเจ็ดอาทิตย์
แม่นไปเพราะว่าเพิ่นสิไปธุระเพิ่นนะ
อืมก็เลยไปตามให้แต่เช้า
ก็เลย แม่นไปถามเพิ่นเบิ่งนะฝันดีบ่หลวงปู่เพิ่นก็ว่าฝันดี
อืม อืม
คนเขียนเลขให้อยู่นี่เพิ่นว่า
โอ้คนมาเขียนให้เลยว่ะเจ๊
อืม แปดศูนย์ศูนย์สี่เด้อเพิ่นว่า
อืม ของอาทิตย์มีกันว่านั่นมื้อนี้
ลองเบิ่งแหน่ก็ว่า ใส่ก็รวย
ของอาทิตย์มีว่ามื้อนี้
มีอยู่
อืม
ตำลาว
พุ่นละรอรอไปบ่ายเดี๋ยว โอ้รอจักหน่อยพุ่นละสองสามโมงพุ่นแหละ
เออ เออบ่ต้องบายดอกมันสวยหนอยู่ว่าท่าน
อืม
ผมว่าใน
ฝันบ่เบิด
อืม
นั่นนี่แหละคนขอหลายคนมันก็เลย <laughs> ขอ เอาเกิดมาบ่เคยพอฝันเนาะฝันตึกสามอย่างนั่นเว้ย
ก็ไปขอหลายคนเว้ยก็ไปขอพร้อมกันเบิดแม่ ไอ้จมอายุว่านเนี่ยโอ้ยนาทีมันขอหลายพร้อมกันเด้อ ก็เลยไปมั่นใจอันฝันแรกว่าเจ้
แต่ว่ามัน
ศูนย์ศูนย์
อืมก็มันใจตัวแรกนะว่าที่แท้มันมาสุดท้ายฝันว่าเจ้าของจับปลาอยู่นั่นแม่บอกให้หมอเลยฟังเด้อว่านเลยว่าจับปลานิ่น
อืม
โอ้ยเนาะ
อืม
จับปลาทับทิมปลา หมออยู่หั่น
อืม ก็เว้าอยู่ก็เว้าสู่ฟังอยู่แต่ก็เว้าอยู่ด้วยว่าคือบ่บอกเพิ่นเบิดโลด
อืมบ่เป็นหยังดอก
น้าทิดก็ว่า
อย่ามันหลายนะ
อย่ามันหลายโพดว่าซั่นดอก
เขียนถูกมัน
อืมมันสามอย่างเนาะ
ตัด
อืมอืม
คืนเดียวฝันสามอย่างแหม
อืม
โอ้ยว่าก็เกิดมาผมก็พอแล้วเว้ยสิตอน
แม่นแล้วขอไปขอเบิดสุอันมานั่นน่ะ
ฟันสามอย่าง
ก็เลยบอกว่าอย่าไปหาขอลูกหอบเสียกันแม่เพราะธรรมดาก็ขอราชตาถือก็ได้
แต่
เมื่อใดเมีย
อืม
ลาวพัฒนาต้องขอแต่พัฒนาเอาจังซี่นะความหมาย
อ๋ออันแรกฝัน ประมาณห้าทุ่มฝันอันหนึ่งประมาณเลยตีหนึ่งตีสองฝันอีกอันหนึ่ง
แต่อยากหัว
รอสิแกล้งนี่ฝันอีกอันหนึ่งนะหมู่บ้านก็ยังงงอยู่เว้าเขาสลวยฟังอยู่บ่แม่นบ่เว้าเด้เว้าให้สลวยฟังก่อนพุ่นแหละแต่แต่เช้า ก็บ่กล้าตีไปหลายอะนะมันเลขสามมันมันสามอย่างย่าน เอฟ ซี มันงงนะ
หลวงปู่แล้วมีตัวให้เน้นว่าอาจารย์
แล้วก็เน้นศูนย์สี่
เราบอกบ่เราบอกเลย
แปดศูนย์เล่าแหละแมน
เราบอกเลยเนาะ
แมน
อืม
เบิ่งลองเบิ่งเด้อศูนย์สี่ศูนย์แปดแปดศูนย์นี่แหละกูมักข่อยก็ไปจักทำมักแต่เลขเขาคือให้แต่เลขศูนย์เดี๋ยวว่านะแล้วว่า
เออเออ
โอ้แต่ว่าว่านออกแล้วเบิดเลยดีเนาะ
ของหลวงปู่ออกบ่อาจารย์
แม่น
ของของหลวงปู่เนี่ยได้รับสตาร์ได้รับพัฒนาเนาะ
แม่นแค่นั้นละแล้วว่าลองเบิ่งก็บ่ได้อยากซื้อหยังก็ซื้อไปโลดแล้วว่าจังซี่แหม
อืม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 
แต่ว่าเราก็ให้ว่าเราสไตล์กับเราพัฒนานะของเรามันก็ไปจังซี่แหละ
อืม ก็ลองเบิ่งเนาะ
แม่นลองเบิ่งตามเฒ่าเบิ่ง งวดที่แล้วมันของเราของเรามันบ่ค่อยเข้า
ครับ
งวดที่แล้วเราให้มันบ่เข้ามันมาเข้ามันมาออกวาดออกย้อนหลังนี่เลขเราก็ได้
ว่าดอกย้อนหลังเด้
แม่นที่เราให้มื้อแรกนะมื้อ วันจันทร์เราให้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดบ่มันมาออกราชตาว่าน
เอาเป็นว่างวดนี้เป็น
ศูนย์เจ็ดแปด
เรื่องหลวงปู่เนาะน้าทิดครับ
แม่น
หลวงปู่ให้
แม่น
แปดศูนย์ศูนย์สี่คนมาเขียนให้เนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นฝันว่าคนมาเขียนให้เพิ่น
เอ่อหมอรวยก็ตัดให้แปดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่
แม่นเรามักแปดศูนย์เรามัก แม่น เรามัก แปดศูนย์ศูนย์แปด
อืม
สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
สิเอาเบิ่งเด้อ
นี่ตัดให้ไว้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องมาพลาด เออตัดให้แปดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่พร้อม
แม่น แต่ว่าเน้นแต่ว่าเพิ่นอืมเพิ่นชอบนะที่เพิ่นชอบ
ครับ เอาก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ หาวังน้ำปูนะครับอืมเป็นเลขปูเด้อว่าเป็นเลข
ครับ แม่น
ว่าเป็นเลขน้าทิดน้าทิดร้อยจังหน่อย เอาของหลวงปู่ไปก่อน
ครับ
ครับผมก็
ครับ
อืมก็ประมาณนี้ละ
สวัสดีครับผม
อืมนะครับ
ครับ
เอา นะครับจบไปแล้วเนาะสำหรับนาทิตย์เนาะ เออเพิ่นเว้าว่าไรฟ้าวว่าไว้ไรเว้าฟ้าวเอาเลขไว้ มันก็เลยบ่จบเวลา
ค่ะ
เขาก็ต้องเว้าเองต้องไปตื้อเฮาก็ได้
ค่ะ
ให้มันได้เวลาเนาะ เอาก็ไปเรียกหลวงปู่เด้อนะครับหลวงปู่นี่เพิ่นก็ อยู่เอ่อเป็น พระเนาะที่อยู่ บ้านเพิ่นนั่นละเพิ่นก็แม่นในหลวงปู่ ส่วนใหญ่ก็สิเข้าได้หลายอันอยู่สตาก็ได้พัฒนาก็ได้ไม่ตุ้ย
ค่ะ
อืมเพิ่นก็มาเรียก งามเลยถือว่าเลขงามเลยเนี่ย เลขเล่ามักไม่เสียเลขเล่า เลขเล่ามักหามตัว
ค่ะ
เออ เขาอาจจะเล่น หามหรือสามตัวเนาะ พิจารณาเอานะครับสำหรับในทางของหลวงปู่นะครับ อืม
ซื้อลาวสตาร์ก่อน ก่อนสิไปลาวพัฒนา
แม่นนะครับ ก็ลองพิจารณาเอาดีๆ อ่า เอ่อพิจารณาเอาเบิ่งเอาเนาะ ว่ามันเป็นไปได้ สุไล่ล่ะ แม่นบ่เลยมันก็เล่นแปดศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์มาสินะ สามตัวตัดสามตัวตัด ในหอสี่ตัวพุ่นเนาะ
ค่ะ
หาพิจารณาเดียววิเคราะห์ดีๆเด้อนะครับสำหรับแนวทางของหลวงปู่นะครับ อืม หลวงปู่กำลังสั่งชิม นะครับ สั่งโบสถ์ใหม่นะครับก็
หลวงปู่นี่อยู่หม้องไปว่าหั้นบ่
ว่าอยู่ร้อยเอ็ดบอกไว้ครับอันครูบาเพิ่นหมดละ
หลวงปู่
ครับทิศเพิ่นละเนาะ แต่บ้านทิศเพิ่นนะครับเพิ่นกำลังสั่งสิมใหม่ หาพี่น้องไอซี่ได้โชว์มาก็อยากทำบุญนำหลวงปู่ก็ติดต่อมาเด้อนะครับ เออมาเลยก็นำเสนอในทางหลวงปู่ขอหน้าที่ร้อยจังหน่อยนะมันตีเนาะ
ค่ะ
ก็คงจะได้แบ่งปันนะครับ เพิ่นก็ว่าอยากจะสอบอยู่ดอกนาทิตก็ได้ขอโทษได้หลายเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็บอกอยู่ มันมี สามฝันว่า เพิ่นขอไทยขอลาว พัฒนาแล้วก็ลาวสตาสามอัน
ขอหลายอย่าง
เออมันก็เลยได้สามฝันผมจมไปเพิ่นว่าเนี่ย เอ้ยจังได้มาหาขอสามอันมันก็หลายอันมันก็งงแล้วเนาะซั่น
เพิ่นเลยบ่อยากลงหลายอย่าง
เออเพิ่น เพิ่นเลยเรียกเอาเดี๋ยววันเนี่ย
โอ้
เพิ่นคิดว่าอันให้อัน ไอ้หก ไอ้สามห้าหกหรือยังอะนะ เป็นไอ้ลาวสตา
สามห้าหกเพิ่นให้มา
แล้วเลยเรียกผิดวันว่าแม่น
มันออกอยู่บ่
อืมมันก็ออกอยู่สามหกกันห้าน้อยแต่ว่าลาวสตาร์บอกเพราะว่าเราเรียกผิดมันไปออกฝันสามแล้วจะฝันจับปลาพุ่น
ติ โอ้
ก็เลยเรียกผิดว่าไงมันมันสามฝันเนาะ เอาเป็นสิละก็เลยบอกเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะให้เราขอเป็นอย่างๆเอานะครับอย่าไปของงมกัน เออ ก็เรียกหลวงปู่นี่แหละนะครับ หลวงปู่ให้มาเพิ่นฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้เพิ่นนะครับหลวงปู่แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์สี่นะครับ อืมถ้าให้แปดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่เด้อนะครับ อ่ะตามนี้ครับ อ่ะนะครับนาทีก็จะมีไห่ต่ออยู่นะครับถาดนาทีจังน้อยเด้อนะครับอ่ะจุโชคกันมันครับ